คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับจะชื่นชอบสูตรมังกรทองนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับ สูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับ สูตรเจาะสองตัวได้อยู่ที่สองกับสี่ เม็ดเดียวนะครับอยู่ที่สองมาสี่ สอง สอง สี่นะครับ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดี พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทองนะครับ ในงวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบสองนะครับแอดก็บวกสูตรเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม จะตรงอกตรงใจนะครับ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับ ก็ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับ ในงวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบสอง นะครับ เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมนะครับ เราก็มาสรุปนะครับข้อสอบแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบเจ็ด นะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักนะครับ สำหรับข้อสอบนะครับก็เดินทางนะครับมาถึงนะครับ ครั้งที่เก้านะครับเก้าครั้งนี้จะออกอยู่ประมาณเจ็ดครั้ง นะครับ วันที่สิบห้ากับสิบเจ็ดนะครับ อ่าไม่เปิดข้อสอบนะครับ เพราะว่าหยุดสงกรานต์นะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับออกอยู่ที่เจ็ดหกสี่ สองเจ็ดหนึ่งนะครับ บางที่เอาเจ็ดหกนะครับ เป็นข้อสอบล่าง บางที่ก็เอาหกสี่ บางที่ก็สี่สองนะครับ ข้อสอบล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับพี่น้องที่เคารพรัก แต่ละที่จะเอาข้อสอบล่างไม่เหมือนกันนะครับลาวพัฒนา ข้อสอบงวดนี้นะครับ ชุดวินมังกรทองมานะครับเจ็ดหก นะครับ แล้วก็เจ็ดหนึ่ง นะครับ เข้าชุดวินเลยนะครับมังกรทองนะครับสำหรับเลขผสมแตกสามตัวสองเจ็ดหนึ่งนะครับ สำหรับสองตัวไอ้คิมได้สี่นะครับผมแล้วก็ตัวรองศูนย์ สองนะครับจากทางช่องมาสี่ สอง สอง สี่ล่างนะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี นะครับ ก็พากันคอมเมนต์เข้ามานะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับพี่น้องที่เคารพรัก ช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับ แอดก็มีสามสูตรในการคิดคำนวณนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถึงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับ สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดคำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อๆนะครับข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับตรงกับวันอังคารนะครับ วันอังคารนะครับ อ่าที่สิบหกนะครับแอดจับได้เก้ากับศูนย์เจาะเข้านะครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับล่างนะครับสำหรับข้อสอบไทย สำหรับข้อสอบวันศุกร์นะครับแอดได้สี่นะครับมานะครับผมเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด บางที่ก็ได้เจ็ดหกนะครับสำหรับชุดวิน สำหรับเม็ดเดียวไอ้คิมได้สี่นะครับก็เลขผสมนะครับได้สองก็เป็นสี่สองนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี นะครับก็ถือว่าผ่านเลยแหละนะครับ สำหรับต่อไปก็จะเป็นวันจันทร์นะครับก็จะมีเลขเก้าเลขเจ็ดเลขห้าเลขสี่เลขหก สองกับศูนย์คือเลขส่วนเกิน ก็สามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับเลขเก้ามาดีนะครับวันจันทร์ นะครับสำหรับชุดวินนะครับแอดก็จะใช้สูตรมังกรทองห้าตัว สูตรจากทางช่องนะครับที่บวกออกได้มากที่สุดตัวเด่นหนึ่งตัวนะครับก็จะมีชุดวินหกตัวตามตัวเลขที่ออกนะครับ ก็จะมีเลขศูนย์นะครับเลขหนึ่ง เลขสอง นะครับเลขสี่ เลขหกแล้วก็เลขเจ็ดนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ดนะครับจับคู่จับวินได้เหมือนกันนะครับ สำหรับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับสูตรที่บวกออกมาได้นะครับชอบค่อยตามสายวิ่งสายรูด เน้นรูดนะครับถ้าไม่อยากพลาดถ้าเจาะนะครับโอกาสพลาดเยอะนะครับเจาะสามคู่ นะครับเจาะนะครับเน้นรูดนะก็ระวังศูนย์ หนึ่ง นะครับ เน้นรูดนะครับเขียนลืมเขียนตรงนี้ให้ อยู่ที่หนึ่ง แล้วก็เจ็ด นะครับสายวิ่งสายรูดรูดหนึ่งกับเจ็ดนะครับเพื่อความชัวร์ ก็จะมีสอง หนึ่ง ก็จะมีหก หนึ่ง นะครับตามนี้นะครับสำหรับเด่นหนึ่งนะครับอย่าลืมกลับหัวนะครับถ้ามาเก้าหนึ่งแล้วจะวาวุ่น กลับให้เลย นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลขเด่นหนึ่งหรือ เอฟ ซี พี่น้องจะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งก็ได้หรือว่าห้า หนึ่งที่คัดออกไปก็ได้นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องสำหรับในกลุ่มแอดจะเจาะห้าคู่นะครับหกคู่นะครับเจาะสามคู่โอกาสพลาดสูง นะครับ เอฟ ซี พี่น้องถ้าเจาะห้าคู่หกคู่โอกาสพลาดก็จะน้อยหรือว่ารูดเลยชนะ นะครับตามนี้นะครับสำหรับเด่นหนึ่ง นะครับสำหรับตัวที่สองนะครับชอบไปตามสายวิ่งสายรูดนะครับใช้สูตรตารางวันก็จะมีเลขเจ็ด ก็จะมีศูนย์ เจ็ด นะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด นะครับหรือจะเป็นศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสี่ เจ็ดหกก็ได้หรือว่าเจ็ดเก้าก็ได้นะครับพี่น้องเจ็ดห้าก็ได้นะครับสำหรับใครที่กลัวพลาดจับในตารางให้ครบชุดเลยนะครับ เอฟ ซี พี่น้อง นะครับสำหรับในกลุ่มไอ้จะเจาะให้สามคู่นะครับเดี๋ยวพี่น้องว่าเยอะก็ระวังเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองนะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องไม่ชื่นชอบนะครับตัวที่แอดเจาะให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับ สำหรับเบิ้ลก็ระวังหนึ่งหนึ่งแล้วก็เจ็ดเจ็ด นะครับ สำหรับสูตรเจาะนะครับผมสี่ตัวนะครับคัดออกมาได้จะใช้เลขผสม นะครับก็จะเป็นสามเจ็ด เจ็ดสองเลขผสม นะครับแปดศูนย์เจ็ดสาม เลขผสมนะครับแล้วก็สี่หนึ่ง ศูนย์เจ็ดเลขในตารางนะครับสำหรับหกตัวแอคคิมจะให้เบิ้ลนะครับก็ระวังเจ็ด เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ดนะครับอันนี้คือหกตัว ชอบค่อยตามนะครับจดไว้แค่ไว้งวดที่แล้วนะครับเม็ดเดียวไอ้เจาะได้อยู่ที่สี่ตัวรองอยู่ที่สองนะครับเต็มคาราเบลนะครับเด้งๆทั้งคู่นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องชื่นชอบนะครับสูตรจากทางช่องนะครับงวดที่แล้วเข้ามานะครับสี่กับสอง สองตัวเด่นเลยชื่นชอบก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับชื่นชอบสูตรมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับหรือว่าเม็ดเดียวนะครับชอบเม็ดเดียววิ่งล่างชอบเม็ดเดียววิ่งบน ก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่งนะครับ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ